รถสองแถวนะครับตีโค้งมาแล้วสุดท้ายคุณผู้ชมครับดันไปชนท้ายรถบรรทุกที่จอดแช่ขวาอยู่และทีนี้ครับด้วยความเป็นรถสองแถวมีผู้โดยสารนั่งอยู่ในรถไงก็คล้ายๆกับเหมือนเทกระจาดผู้โดยสารเนี่ยเกลื่อนพื้นถนนแบบนี้เลยครับ นี่เป็นภาพขณะที่กู้ภัยนะครับกำลังช่วยเหลือคนเจ็บที่นอนเกลื่อนอยู่บนถนนทางคู่ขนานใต้สะพานต่างระดับพระพุทธฉายขาเข้าเมืองสระบุรีอำเภอหนองแคนะครับ ผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงแล้วก็มีแม่ชีอยู่ด้วยนะครับที่นั่งมาในรถสองแถวที่ว่านี้เป็นสายสระบุรีวิหารแดง โอ้โหดูสิบางคนนี่นอนเจ็บอยู่บนพื้นถนนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีรอยเลือดลากเป็นทางยาวมีคนตายเป็นผู้หญิงหนึ่งคนด้วยนะคุณผู้ชมครับตายอยู่บนรถสองแถว สภาพศพก็คือกะโหลกเปิดเลยครับ ส่วนอีกสามคนไปตายที่โรงพยาบาล นอกจากนี้ยังมีคนบาดเจ็บอีกเจ็ดคนจำนวนนี้มีอาการสาหัสหกคนนะครับ หลังเกิดเหตุครับตำรวจสภ.หนองแคได้เชิญตัวคนขับรถสองแถวครับก็คือลุงยุทธศาสตร์เนินแดงและก็ตัวของคนขับรถบรรทุกนายบุญยฤทธิ์รวบยอดไปสอบปากคำที่โรงพักครับ เอามาเริ่มที่คนขับรถสองแถวก่อนละกันเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ผมจะเลี้ยว
จุดตรงที่เกิดเหตุมันเป็นทางโค้ง
เข้าตัวเมือง
เอาจริงๆเขาขับรถจะไปส่งผู้โดยสารในตัวเมืองสระบุรีก็เห็นรถบรรทุกจอดอยู่ที่ฝั่งขวา คือจังหวะนั้นเขาขับอยู่บนถนนไง จะหักไปซ้ายก็ไม่ได้เพราะว่ามีรถกระบะตู้ทึบอีกคันหนึ่งขับไล่ตามหลังมา เพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามจะแซงแต่มันแซงไม่พ้นก็เลยชนท้ายรถบรรทุกอย่างจังครับ หลังชนเสร็จ เขาบอกว่าเขาหยุดรถต่อไม่ได้เขาพยายามจะเบรกแล้วมันเบรกไม่ได้ แล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือกลัวว่าจะทำให้ผู้โดยสารที่อยู่บนรถกระเด็นลงมา ด้วยความกลัวมันกลายเป็นเรื่องจริงนะครับเทกระจาดเลยครับทีนี้คือผู้โดยสารพออยู่บนรถไม่ทันได้จับใช่ป่ะ รถไปชนแบบกระทันหันปึ้ง คนบนรถโดยสาร ล่วงลงมาจากรถแล้วก็มานอนเจ็บอยู่ที่พื้นถนนเลยครับ
เขาจอดแล้วจอดล้ำล้ำเส้นออกมาเยอะเลยครับ ล้ำเส้นล้ำเส้นออกมาเยอะมากเลยซึ่งด้านขวาเนี่ยเขาห้ามจอดรถอยู่แล้วใช่ไหมครับตามกฎหมาย ตามกฎหมายขนส่งเนี่ยเขาห้ามจอดรถด้านขวาอยู่แล้วแต่คุณไปจอดด้านขวาจอดด้านขวาเสร็จไม่ว่าแล้วคุณโผล่มาตั้งตั้งครึ่งตั้งครึ่งคัน ครับผม
แล้วเราเราไม่เห็นรถเขาเหรอที่เราชน
ใคร มันเห็นแต่ว่ามันมันไม่ทำมันสุดวิสัยแล้วครับสุดวิสัยแล้วเป็นเหตุสุดวิสัยแล้ว
ไม่ทัน คือ เห็นก็ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับผมเพราะมันเป็นช่วงโค้งพอดี
แล้วเขาว่า แล้วช่วงที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยทำไมเราจึงขับรถต่อไปอีก
ครับ ไม่รถผมหยุดแล้วแต่หยุดแต่หยุดไม่ได้เพราะว่าถ้าถ้าผมหยุดหยุดกระทันหันเลยปุ๊บเนี่ย ผู้โดยสารเนี่ย จะกระเด็นกระเด็นกระดอนเลยเพราะว่ามันเป็นสองแถวผมก็เลยต้องหยุดชิดด้านซ้ายเพื่อให้รถมันจอดด้านด้านซ้าย
รู้ไหมนะครับคือผู้โดยสารกระเด็นไปตั้งแต่ตอนที่ชนเสร็จแล้วนะ อ่ะส่วนคนขับรถบรรทุกครับนี่อายุสามสิบสองเท่านั้นเองครับชื่อว่าบุญยฤทธิ์รบยอดครับเขาก็ยอมรับบอกว่าเขาจอดรถแช่อยู่ที่เลนขวาจริงๆเหมือนจอดรถเพื่อคุยกับแฟนก็ประมาณสิบห้านาทีสุดท้ายมารู้ตัวเพราะว่าได้ยินเสียงชนดังปั้งนะครับ ลงมาดูเห็นผู้โดยสารรถสองแถวนอนเกลื่อนถนนเลยจะไปช่วยแต่ยังช่วยไม่ได้นะครับส่วนรถสองแถวก็ยังขับไปต่อนะ อู้แต่อันนี้น่ากลัวมากเลยนะครับจอดอยู่เลนขวาซึ่งเป็นเลนที่ปกติแล้วมันเป็นรถเร็ว มันจอดไม่ได้นะอันนี้คือคนขับรถบรรทุกเนี่ยก็มีความผิดด้วยเหมือนกันนะอ่ะขณะเดียวกันครับหนึ่งในผู้โดยสารที่นั่งมากับรถสองแถวครับพี่คนนี้ เล่าให้ฟังบอกว่าเธอมากับลูกเล็กอายุสองขวบบนรถมีผู้โดยสารสิบเอ็ดคน คนขับรถสองแถวนะครับหลังจากที่ชนเสร็จปุ๊บเนี่ยยังขับไปต่อจริงๆเธอพยายามใช้มือทุบกระจกรถบอกว่าจอดก่อนจอดก่อนจอดจอดจอดผู้โดยสารกระเด็นตกลงไปแล้วเธอพยายามจะบอกครับ แต่เหมือนกับว่าคนขับสองแถวยังขับไปอยู่อีกพักหนึ่งตอนนั้นช็อกทำอะไรไม่ถูกเป็นห่วงลูกเล็กด้วยก็เลยรีบโทรหาแฟนครับที่เป็นคู่ไป ให้ช่วยโทรเรียกตำรวจให้หน่อย นักข่าวของเราก็ถามครับบอกว่า คือที่คนขับรถสองแถวเขาอ้างบอกว่าที่เขายังจอดรถในเวลานั้นไม่ได้หลังจากที่ชนเสร็จปุ๊บผู้โดยสารตกลงมาแล้วเนี่ยเขาอ้างบอกว่ามีรถสิบล้อเบียดอยู่ ผู้โดยสารคนนี้บอกว่าเขาไม่แน่ใจตอนนั้นคือแบบว่า มึนงงไปหมดแล้วอะไม่รู้ว่ามีรถสิบล้อเบียดอยู่จริงหรือเปล่า แต่บนไหล่ทางยอมรับว่ามีรถบรรทุกจอดอยู่จริงๆ อ้าวหลังจากนั้นครับเธอก็พอเห็นผู้โดยสารหลายๆคนเนี่ยตกจากรถไปเธอก็ฝากลูกน้อยไว้กับคนที่อยู่ใกล้ๆ แล้วเธอก็ไปช่วยคนอื่นๆต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวตำรวจคงจะต้องไปดูกล้องวงจรปิดอ่ะแจ้งข้อหากับคนที่ทำความผิดนะครับ ส่วนศพผู้ตายตอนนี้ไป ชันสูตรและเดี๋ยวก็ส่งมอบกลับไปให้ญาติทำพิธีกันต่อแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือ ดูจากภาพเหตุการณ์เนี่ย คนขับรถบรรทุกที่จอดแช่ขวาเนี่ยผิดแน่นอนแต่อาจจะโดนข้อหาเรื่องของการทำผิดกฎจราจรนะครับ ส่วนคนขับรถสองแถวอ่ะก็คือเหมือนน่าจะขับรถโดยประมาทอ่ะคือคุณเห็นว่าเขาจอดอยู่ก็จริงแต่คุณเนี่ยยังขับไปอยู่อ่ะและทำให้ผู้โดยสารเนี่ยลงมาเจ็บแบบนี้
ออกทรงประมาทร่วมนะคะ